สวัสดี วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆของเราเองนะ เนี่ย อันนี้ชื่อน้องมอนเตอร์น่ารักไหม เป็นเพื่อนเราเองแหละ ต่อไป อันนี้ชื่อบ้องแบว เห็นไหมน่ารักเนาะบ้องแบว ส่วนต่อไปนะตัวนี้ชื่อน้องยอกับน้องพีค นี่เพื่อนตัวโปรดเลยล่ะนอนทุกวันนอนด้วยกันทุกวันเลยนะ ก็สองตัวอันนี้ได้มามีคนเอามาให้ มันเป็นคู่กัน ชื่อหูยาว กับชื่อ หูยาวหูยาวสองตัวเลย ชื่อหูยาวตัวหนึ่งแล้วก็ชื่อลายดอกตัวหนึ่ง ไหมน่ารักไหม ได้ไหมนี่หู นี่ชื่อลายดอก อันนี้ชื่อหูยาว ก็ที่จริงมันมีอีกอยู่ในตู้เดี๋ยวพี่จะมา นี่ อันนี้ชื่อลุงหมีมีคิ้วนี่ลุงหมีมีคิ้วน่ารักไหมลุงหมีมีคิ้ว แล้วก็ นี่อันนี้ชื่อน้องหลอดน้องหลอด น่ารักไหมน้องหลอด เนี่ยแหละมีแค่นี้แหละ ที่จริงเยอะกว่านี้แต่ว่า พ่อเอาไปเก็บหมดแล้ว ก็เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้เห็นไหม ก็ดู นี่ ดูเพื่อนเพื่อนของเราเอง นี่เขาเรียกปีปีปีเอจิ เฮ้บ๊ายบาย